วันนี้เราจะเล่นเป็นระเบียบวินัยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ buy ที่แนวต้าน ไม่ sell ที่แนวรับ ไม่ follow buy ไม่ follow sell ไม่ออกออเดอร์ที่แนวรับที่แนวต้าน เพราะจุดกลับตัวไม่เคยเกิดขึ้นที่แนวรับหรือแนวต้าน ทุกอย่างนี้เป็นทฤษฎีนะครับ ขั้นพื้นฐานที่เราจะบอกว่าจุดออกออเดอร์เรามันคือไส้เทียนนั่นเอง และต้องเป็นไส้เทียนของแนวรับแนวต้านที่สำคัญสำคัญดูจากยังไงบ้าง เป็น time frame ใหญ่ก็ได้ก็สำคัญ หรือเป็นแนวรับแนวต้านที่เรียงกันของทุก time frame เยอะๆ หลายๆ time frame นะครับ เป็นจุดย่ำราคา เพราะจุดย่ำราคาเหล่านั้นขึ้นมาจดเลยครับ นี่ความรู้ใหม่นะครับ จุดย่ำราคาเหล่านั้นนะครับ จะทำให้เกิดการสะสม buy และการสะสม sell คุณต้องมองให้ออกนะครับ ว่ามันเกิดการสะสม buy หรือการสะสม sell หรือไม่ เพราะอะไรครับ ถ้ามันสะสม buy เยอะๆ buy เลยไหม buy ดีไหมครับ ไม่ได้ครับ ถ้ามันสะสม buy ไว้เยอะๆแล้วเนี่ย ตลาดนะครับ คุณจดข้อหนึ่งก่อน ก่อนที่จะเป็นเรื่องการสะสม buy กับสะสม sell เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน จดสัจธรรมของตลาดนี้ไปก่อนนะครับ จดไปเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆเท่าฝาบ้านนะครับปริ้นออกมาแปะเลยก็ได้นะครับ ไว้ตรงหน้าคุณเวลาเทรดทุกครั้งคุณจะได้รู้ครับ ตลาดไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีผู้ชนะ ทุกคนต้องแพ้ในสักวันหนึ่งนะครับจำเอาไว้เลยนะครับ ตลาดไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีผู้ชนะ ทุกคนต้องแพ้ในสักวันหนึ่ง วันนี้คุณทำกำไรได้ คุณทำได้100 ครั้งเพื่อไปเสียครั้งเดียว ผู้คุณหลายคนก็คงจะพบเจอกับประสบการณ์เหล่านี้มาแล้วในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกคุณก็น่าจะรู้แล้วนะฮะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะไปหลงกราฟนะครับ เพราะคุณไม่มีพื้นฐานไม่มีทฤษฎีที่คอยบล็อกคุณว่าห้ามทำอย่างนั้น ห้ามทำอย่างนี้ ต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้เรา back to basic นะครับ กลับมานะครับ เพื่อที่จะมาเอาพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสะสม buy กับการสะสม sell เราดูเพื่อที่เราจะได้ไม่ ตอนนี้ 11 ดอลลาร์ครับ ปิดครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ปิดไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ปิดไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ buy ไหม ยังไม่ buy ครับ ยังไม่ buy ถ้า buy เดี๋ยวมาเจอกันที่ไส้นี้ครับ 1896 ถ้ายกขึ้นไปอีกเดี๋ยว sell ใหม่ ปิดไปก่อนนะครับ เก็บกำไรก็พอไปก่อนนะครับ 10 ดอลลาร์นะครับ 10 ดอลลาร์ก็เอานะครับ เพราะว่า3 ดอลลาร์เท่ากับ1% ใช่ไหม 3 ดอลลาร์ 30 300 3,000 ไม่ใช่สิ 30 ดอลลาร์เท่ากับ 1% เมื่อกี้ 10% เท่ากับ 0.33% 10 ดอลลาร์เท่ากับ 0.33% นะครับอ่ะการสะสม buy กับการสะสม sell เราดูเพื่ออะไร เราดูเพื่อที่เราจะได้ไม่ follow buy ไม่ follow sell ไง ก็กฎเดิมเลย ถ้ามันมีการสะสม buy เนี่ยแปลว่าเดี๋ยวมันจะ break ฝั่ง sell ถ้ามันมีการสะสม sell เนี่ยเดี๋ยวแปลว่ามันจะ break ฝั่ง buy เพราะฉะนั้นการสะสม buy ทำได้ 2 วิธีคือ 1. สะสม buy ที่แนวรับนะครับ ก็คือการย่ำราคานะครับ อยู่ที่แนวรับอยู่นั่นแหละ ให้คน buy เรื่อยๆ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 นะครับนะฮะนะครับ แล้วก็เบรกตุ้มนะครับ ให้คนเนี่ยที่เขาสะสม buy เอาไว้เนี่ย ที่แนวรับเนี่ย ขาดทุนนะครับ นี่คือสัจธรรมตลาดที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีผู้ชนะ ทุกคนต้องแพ้ในสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งเนี่ยที่มันย่อตัวลงมาเนี่ยเลาะอยู่ที่แนวรับแนวรับแนวรับเนี่ยเราอยาก buy มาตั้งนานแล้วพอเห็นกราฟมันขึ้นมาเยอะ พอมันลงมาปั๊บเนี่ยเราก็เลย buy ที่แนวรับนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าแนวรับเนี่ยมันถูกสร้างให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อล่อตาล่อใจให้เรา buy เห็นไหมครับพอเราปิดเนี่ยมันยกตัวขึ้นไปอีกแล้วนะครับ ดีที่ปิดนะครับเพราะมันถ้ามันยกขึ้นไปอีกเราก็จะ sell อีกนะครับ การสะสม buy ทำได้ 2 วิธีก็คือการสะสมที่แนวรับก็คือการย่ำราคาอยู่ที่แนวรับนะครับให้คนได้ไม้ buy ไปเรื่อยๆแต่ไม่เบรกสักทีแล้วก็ยกขึ้นทำให้เห็นว่าได้กำไรนิดหน่อย แต่ไม่เคยถึงต้านสักทีนะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา 2. การสร้าง price action ฝั่ง buy นะครับ ให้คน follow buy ก็คือหลังจากที่มันสร้าง price action ฝั่ง buy เสร็จปั๊บมันบินเลยครับทุกคนแท่งมันบินขึ้นไปเพื่อให้คน follow buy นะครับแล้วมันก็ดึงกลับเพื่อทิ้งคน buy ไปข้างบน นี่คือการสะสม buy นะครับก็คือเกิดจากการย่ำราคาที่แนวรับ และเกิดจากการทำให้ FOMO and hype ก็คือมันเกิดการที่แบบเห็นกราฟมันขึ้นแรงเหลือเกิน ทฤษฎี breakout เข้าหัวมาเลย เลยกด buy follow ไปนะครับย้ำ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 แต่มันไปไม่ถึงต้าน มันก็เลยย่อตัวกลับมาอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยถูกทิ้งไว้ที่ไส้ด้านบน เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ทำสี่อย่างนั้นไง ไม่ buy ที่แนวต้าน ไม่ sell ที่แนวรับ ไม่ follow buy ไม่ follow sell ไม่ buy ที่แนวรับแนวต้าน เพราะจุดกลับตัวไม่เคยเกิดขึ้นที่แนวรับแนวต้าน เพราะฉะนั้นการ follow buy ห้ามทำอยู่แล้วเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสะสม buy ที่เรามองเห็นไปปั๊บว่ามันย่ำราคาอยู่ที่แนวรับ เราออกออเดอร์ buy ที่แนวรับไหม ไม่ เรารอมันเบรกแล้วไปออกที่ไส้เทียนของแท่งก่อนหน้าก็คือ เลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ยังไม่ถึงอีกรับ เราก็ออก buy ที่ไส้เทียนของแท่งก่อนหน้า เพราะฉะนั้นคนอื่นได้ไม้ buy ตรงไหน ตรงแนวรับ แล้วก็ติดไม้ buy อยู่ที่แนวรับเป็นไม้ที่ 1 แล้วต้องไปออกไม้แก้ แต่เราได้ไม้ buy ที่ไส้เทียนที่อยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นต่อให้เราโดนลาก เราก็โดนลากหลังเขา ถ้าเขาได้ออเดอร์แล้วเขากำไรเราไม่ได้ออเดอร์ช่างเขาเพราะเขาไม่สามารถทำซ้ำได้แต่เรื่องของเราทฤษฎีของเราเราสามารถทำซ้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายนะครับกับดักที่ตลาดได้วางเอาไว้วิธีการที่ตลาดได้วางเอาไว้เนี่ยว่าให้ sell ที่แนวต้านให้ buy ที่แนวรับมี indicator มากมายให้คุณทำตามเพื่อที่จะให้คุณเนี่ย ได้ออกออเดอร์ตลาดอยากให้คุณออกออเดอร์มีข่าวเศรษฐกิจมีอะไรต่างๆมาวางเอาไว้เพื่อให้คุณได้เล่นได้ออกออเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอย่าหลงกลตลาดนะครับคุณอย่าหลงกลตลาดอ่ะผมต่อนะครับการสะสม buy ทำได้2วิธีคือการสะสม buy ที่แนวรับและการสร้าง price action ให้คน follow buy นะครับ กลับกันครับการสะสม sell ก็ทำได้2วิธีเช่นกันครับก็คือ สะสม sell ที่แนวต้านก็คือราคามันยกไปชนต้าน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 อยู่นั่นแหละคนก็ไล่ sell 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 พอเห็นราคา sell มันทิ้งมาหนักมากแล้วฉันอยากจะ sell เหลือเกินฉันรอมาตั้งนานกว่าจะได้ sell คุณ sell ปั๊บมันก็เบรกขึ้นไปเลยสะสม sell เสร็จมันก็เบรกขึ้นไปคุณก็ถูกทิ้งไว้ข้างล่าง เนี่ยฮะ เนี่ยครับ คือวิธีการของตลาดนะครับกับอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับสร้าง price action ให้คน follow sell ก็คือทิ้งตัวลงมาอย่างหนักเลยครับคุณก็ไป follow sell กลัวมันจะลงอีกคุณก็ follow sell follow sell ไปเรื่อยๆพอมันดึงกลับหมดแท่งหรือดึงกลับมาตรงกลางคุณก็ถูกทิ้งไว้ที่ปลายไส้ นะครับเพราะฉะนั้นการ ที่เราอ่านเรื่องการสะสม buy การสะสม sell เพื่อที่เราจะดูว่าตอนนี้เจ้ากำลัง sniper หรือว่าเอาปืนเนี่ยส่องไปที่ฝั่ง buy หรือฝั่ง sell เราจะได้เล่นฝั่งเดียวกับเจ้า เพราะทฤษฎีเราคือมันมีเจ้านะครับ ที่คอยทำราคาอยู่ตลอดเวลาเราจึงจะต้องมีกฎ ที่ห้ามและก็ มีกฎที่ห้ามออกออเดอร์นะครับแล้วก็มีกฎที่เอาไว้ใช้ในการออกออเดอร์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎทั้งสองอย่างคือกฎที่ห้ามแล้วก็กฎที่ให้ออกได้นะครับ เข้าใจไหมเข้าใจที่ผมบอกไหมกฎที่เราห้ามในการออกออเดอร์เนี่ยเรามีเพียบเลย นะครับส่วนกฎที่เราออกออเดอร์ได้เนี่ยเรามี8ข้อที่เราคุยกันไปแล้วเมื่อวานว่าออก buy กับออก sell แบบ perfect 8ข้อเนี่ยทำยังไง นะครับ แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมาสอนเพิ่มเนี่ยคือเรื่องการสะสม buy ที่แนวรับและการสะสม sell ที่แนวต้านก่อนการเบรกจะเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเห็นแล้วว่าราคาชนต้าน 2,000 เราเห็นแล้วว่าราคาชนรับ week ซึ่งเป็น time frame ใหญ่ทั้งคู่ แล้วราคาก็มาอยู่ตรงกลางตอนนี้เรารู้ว่ากราฟเนี่ยยังไงก็ต้องบิน นะครับเป็นของฝั่ง buy เมื่อกี้เราปิด sell ไปแล้วเราจะ buy ใหม่ก็ได้ถ้าเราจะ buy นะครับแต่เรายังไม่ buy ตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การสะสม buy และการสะสม sell เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้ วิธีการก็คือการย่ำราคาที่แนวรับแนวต้าน หรือการบินหนักๆ ให้คนไป follow buy แล้วทิ้งตัวหนักๆให้คนไป follow sell นะครับ นะฮะอ่ะจดเสร็จยัง เสร็จปั๊บเนี่ย พฤติกรรมที่มันทำเนี่ย คุณไม่รู้หรอกว่ามันกำลังทำอยู่ คุณไม่รู้หรอกว่ามันกำลังทำอยู่ นะครับ เพราะว่า มันหลอกล่อคุณ นะครับ มันหลอกล่อคุณ อย่างเช่นตอนนี้มันหลอกล่อผมแล้วนะฮะ ให้ผมอยาก buy แล้วนะครับ โอเคมา ทิ้งมาก็ buy ปั้ง buy ที่แนวรับ H1 สิอย่างนี้ ผิดกฎ เปล่าครับ ผม buy ที่ M15 ครับ พอดีมันเปลี่ยนแท่งมา 2 นาทีแล้วมันกดตัวลงมาแบบนี้ ผมก็เลยกด buy เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ มันมาอีก มันมาอีก ยังฮะ ยังไม่ทำอะไร มาอีก ยังครับ ยังไม่ทำอะไร มาอีก ยังครับ ยังไม่ทำอะไร นะฮะ อยู่อย่างเงี้ยฮะ ปึ๊บ กด เรียบร้อย แล้วก็ย้าย TP ไม้นี้ครับ 1988.439 1988.439 ไม่ทันแล้วครับ มันเหลือไม่ถึงครับ จุด เพราะฉะนั้นต้องปิดมือ 1988.439 1988.439 กด โอ้ นิดเดียว กด โอเค ได้แล้วครับ TP นะครับ หน้าไม้ตัวเองนะครับ แล้วเก็บไม้หนึ่ง ที่ M15 นะครับ คุณไม่รู้หรอกว่าตลาดเนี่ย มันกำลัง ล่อลวงคุณอยู่ คุณอ่านสะสม buy สะสม sell เนี่ย คุณอ่านได้ แต่พอคุณเข้าไปเล่นอยู่ในเกมจริงๆ คุณไม่รู้ว่าตลาดเนี่ยมันกำลังล่อลวงคุณอยู่นะครับ โดยการล่อ buy แล้วก็ล่อ sell ล่อ buy ก็คือล่อให้คุณ buy ล่อ sell ก็คือล่อให้คุณ sell มันทำยังไง จดครับ การล่อ buy ครับ คือ การสร้างแนวรับเพื่อให้คนเข้าจุด buy ที่มีอยู่หรือสร้างขึ้น และการสร้าง price action ให้คน follow buy ก็แปลว่าแนวรับที่มันสร้างให้สูงขึ้นตลอดตลอดตลอดเนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นจุดที่ เราพร้อมที่จะเข้าไป buy ทุกเมื่อ เพราะตลาดได้วางกับดักเอาไว้แล้วให้คุณไป buy ที่แนวรับ นะครับ หรือมันบินไปยับยับเลย คุณก็ไป follow buy นะครับ ตามทฤษฎี breakout นะครับ เพราะฉะนั้นการล่อ buy คืออะไรจดอีกครั้งนะครับ คือ การสร้างแนวรับเพื่อให้คนเข้าจุด buy ที่มีอยู่แล้วนะฮะหรือสร้างขึ้นใหม่เนี่ยก็คือไอ้พวกแนวรับที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และการสร้าง price action ให้คน follow buy นะครับ ต่อมาครับ การล่อ sell คืออะไรครับ จดครับ ล่อ sell คือการสร้างแนวต้านแนวต้านอยู่ข้างบนนะแนวต้านอยู่ข้างบนนะ เพื่อให้คนเข้าจุด sell ที่มีอยู่ หรือสร้างขึ้น และการสร้าง price action ให้คนไป follow sell นะครับ มันทำอยู่แค่นี้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปหลงกับดักมันว่าหูแท่งนั้นมันใหญ่มาก แท่งนี้มันใหญ่มาก คุณเอา cross ไปวางด้วยว่ามันวิ่งกี่จุด ใน time frame ไหนเท่าไหร่ นะครับ ดู M1 มันก็ดูว่ามันไกลมากเลย จริงๆ วิ่งแค่ 20 จุดเงี้ยแต่ใหญ่มากเลยแท่งเนี้ยถ้ามันวิ่ง เพราะฉะนั้นถ้า กราฟเนี่ยมันหลอกตาเราได้ง่าย ๆ เลยนะ ถ้ามันวิ่งเป็นแท่งเล็กๆๆๆมาหมดนะ แท่งละ100จุด100จุด100จุด แล้วมันวิ่งแท่งเดียว500จุด คุณจะดูรู้สึกเหมือนมันวิ่งเป็นพันจุดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสเกลกราฟเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้มันล่อลวงแล้วก็หลอกตาคุณอยู่แล้วนะครับ อย่าไปหลงกลมันนะ ทุกคน เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตอนที่ผมสอนคุณเรื่อง MM เนี่ยผมพูดอยู่อย่างหนึ่งนะครับจำได้ไหมเอ่ย เมื่อวานตอนสอนคุณเรื่อง MM นะครับหรือ Money Management เนี่ย ผมสอนคุณว่าอะไรครับ การ MM หรือ Money Management เนี่ยเราคำนวณ lot size ยังไง นะครับ ข้อแรกคือ buy ก่อนนะครับ เราคำนวณ lot size ยังไงนะครับ ข้อ 2 เรา MM บนความเสี่ยงที่เรารับได้แค่ไหนนะครับ และข้อ 3 ก็คือ risk management ก็คือเราจะต้อง MM ใน จุดที่เราสามารถแก้ไขได้ทันเวลา นะครับ นั่นคือหลักของการออก คำนวณหลอต นะครับ แล้วก็หาจุดตาย แล้วก็ หาวิธีแก้ไข นะครับ การ MM ที่ถูกต้องก็คือการ MM ที่คุณรู้ว่าคุณจะแก้มันได้ ถ้าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น นะครับ คุณจะแก้ไขมันได้นะครับ อย่างเมื่อกี้เรา TP รั่วไป นะครับ แล้วเราก็สามารถแก้ไขมันได้ แล้วตอนนี้ราคาเนี่ยมันกดตัวลงมานะครับ ในท้ายชั่วโมงของ time frame H1 เรามีความคาดหวังว่ามันจะมีการปิด position นะครับ ที่เป็นการสะสม volume ฝั่ง sell อันนี้เรียกว่าอะไรครับ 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 การสะสม sell นะครับ ที่ทำได้ 2 วิธีจำได้ไหม คือ 1 สะสม sell ที่แนว อะไรครับ ต้าน อันนี้มันโดนแนวต้านหรือโดนแนวรับ โดนแนวรับ มันเหมือนสะสม buy ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ครับ อันนี้คือการสร้าง price action ให้คน follow sell ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนกำลัง follow sell นะครับ แล้วก็จะมีคน buy ตามแนวรับอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มากนักนะฮะ เพราะนี่คือ time frame เล็กนะครับ เราไปเปิด time frame ใหญ่ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่า time frame ใหญ่คือ ไม่มีรับเลยนะครับ เป็นไส้ทั้งหมดเลยนะครับ รับผ่านมาหมดแล้วนะครับ อีกรับหนึ่งคือไปเจอกันตรงนี้เลยนะครับ ที่ 1977 ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเราก็ ไม่ได้เล่นตรงนั้นอยู่นะครับ เราเล่นตรงนี้อยู่นะครับคนละโซนกันนะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะอาศัย ช่วงเวลานะครับ การปิดแท่งเทียนนะครับของ time frame H1 นะครับ หรือเปิดแท่งเทียนของ time frame H1 ในแท่งต่อไปเนี่ยในการไป TP ไม้พวกนี้นะครับ 1984.317 1984.317 นะครับ เอ้ย เกือบไปไหมล่ะ นี่ นะครับ แล้วก็ ไม้นี้นะฮะ ก็ต้องตั้ง TP แล้วนะครับ ไม้นี้นะฮะ 1983.659 1983.659 นะครับ แล้วราคาเนี่ย ตอนนี้ H1 กำลังจะเปลี่ยนแท่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้มันกำลังวิ่งแรงนะฮะ ดึงไปดึงกลับ ดึงไปดึงกลับนะครับ เมาส์ผมก็พร้อมคลิกเปิดไม้ buy เพิ่มทันทีนะครับ ถ้ามันกดตัวลงมาต่ำกว่าไม้นี้นะครับ แต่เมื่อกี้มันยังต่ำกว่าน้อยไปนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ปิดนะครับ เราจะเก็บไม้ buy ให้ได้ 1 ไม้นะครับ หลังจากนั้นเราจะไล่ scalping buy ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไล่ scalping buy ไปเรื่อยๆนะฮะ เรา scalping อยู่ในหน้าเดียวกับเทรนนะฮะ เราไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออีก 2 นาทีนะฮะ 2 นาทีนะครับ เปลี่ยน time frame ถ้าเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ยังไงก็ TP ได้ไม้หนึ่งครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้า TP ก่อนเปลี่ยนนะฮะ ก็ดีเลยฮะ ก็สบายนะครับ เราก็มีไม้ไปเล่นข้างล่างเพิ่มได้อีกนะครับ โอ้โห เขียวแล้วนะครับ พอร์ตตอนนี้ จะโดน TP แต่ไม่โดนนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 2 นาที 40 วิ โดนแน่ๆครับตรงนี้ไม่น่าเหลือ หายไม่หาย เรียบร้อย โอเคครับ เหลือ 1 ไม้ครับ เหลือ 1 ไม้ครับตอนนี้ ไม้ buy ของเราที่เราสลับลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ถ้าปิดตรงนี้นะครับ แค่ทำไส้ยังไงก็โดนนะครับ เนี่ยฮะ นี่คือการปิด position นะครับ ในช่วง 5 นาทีสุดท้ายนะครับ 2 นาทีสุดท้าย 1 นาทีสุดท้ายนะครับ ของ time frame นะครับ H1 นะครับ นะฮะ ก่อนตลาดเก่าไปสู่ตลาดใหม่ ก็คืออันนี้ตลาดใหม่เปิดมาแล้วนะครับ เป็นตลาดใหญ่ก็คือตลาดหุ้นอเมริกา เพราะฉะนั้น player ครบหมดแล้วครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ครับ กราฟก็จะวิ่งแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็จะเริ่มไปวิ่งช้าลงนะครับ ตอนที่ดึกๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครติดไม้อะไรก็จะแก้ไม่ได้ เมื่อกี้เนี่ยกราฟเนี่ยสร้าง price action ให้คน follow sell นะครับ อย่างที่ผมสอนคุณในวันนี้นะครับ ว่าการ ล่อ buy กับล่อ sell ทำได้กี่วิธีนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เขาก็ทำให้คุณดูแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยฮะ ถ้าคุณไป follow sell เมื่อกี้ คุณพอกราฟมันดึงกลับมา คุณก็จะเกิดปัญหาชีวิตแบบนี้นะครับ อีก 30 วินาทีครับ จะเปลี่ยนแท่งครับ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ เผลอๆปิดได้ก่อนเปลี่ยนด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนตรงนี้ยังไงก็ TP ครับ เพราะติดแค่ spread เท่านั้นนะครับ เหลืออีก 25 วิครับ TP ก่อนหรือเปล่านะฮะ นี่คือการปิด position นะครับ ของการ follow sell นะครับ และดึงและทิ้งคนที่ sell เนี่ยเอาไว้ข้างล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นจงจดจำครับ ว่ามีการเรียบร้อยครับ ก่อนเปลี่ยนแท่ง H1 จริงๆนะครับ เป็นไปตามที่คิดนะครับ ไปตามที่คิดนะฮะเป็นไปตามที่คิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยคือ price action ที่สร้างขึ้นมาให้คนทำอะไรครับ follow sell follow sell นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ sell เรา buy แต่เราต้องไม่ buy ที่แนวรับ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันกดตัวลงมาก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะเราเหลือไม้เดียวแล้วนะครับสำหรับคนที่ออกออเดอร์ไม่ทันผมเนี่ย หรือปิดไม่ทันผมหรือหาจุด TP คำนวณไม่ทันผมที่ผมคิดเนี่ย ก็เพราะว่ามัน delay นะครับ Facebook นะฮะผมกำลังจะ buy นะครับราคากดลงมาที่ไส้ buy แล้วครับ ผม buy แล้วนะครับไม้นี้หวังไปทำกำไรใหม่อีกครั้งครับ หวังไปทำกำไรใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะไม้นี้หวังคาดหวังกลับไปทำกำไรใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สัก10ดอลลาร์นะครับ เก็บเข้าพอร์ตไปนะฮะนะฮะหลอตเนี่ยเกินเกินแน่ๆนะฮะราคากดลงมาอีกโอ้โหดึงกลับขึ้นไปเร็วมากกดไม่ทันนะครับเมื่อกี้ไม้ buy โอเคฮะไปฮะปล่อยไปฮะปล่อยไปฮะนะฮะปล่อยไปฮะปล่อยไปครับเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาราคา low นะครับของแท่งนี้นะครับ แล้วก็ลบลงมาอีก 40 จุดนะครับ ป้องกันมันไปชน spread นะครับ แล้วก็ให้มันวิ่งไปชน supply นี้แล้ว TP นะครับ แต่ถ้ามันไม่ไปถึงนะครับ 16 ดอลลาร์เนี่ยไม่ได้เนี่ยแค่ 10 ดอลลาร์เรากด close มือก็ได้นะครับ ตอนนั้นถ้าเราดูจังหวะแล้วเนี่ยว่ามันน่าจะไปต่อไม่ได้นะครับ อันนี้ด้วยเหตุผลของ bar action ซึ่งเราจะยังไม่ได้พูดถึงมันวันนี้ วันนี้เรามาพูดถึงการนำกฎเหล็กนะครับที่ห้ามทำนะครับมาใช้ แล้ววันนี้เราก็พูดถึงเรื่องการนำข้อบังคับนะครับในการออกออเดอร์มาใช้ แล้ววันนี้เราก็พูดถึงการสะสม buy สะสม sell ล่อ buy ล่อ sell ว่าพฤติกรรมมันเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ แล้วพอมันเอามารวมกันปุ๊บ เราก็รู้ว่าอ้าวทำไมเขาถึงห้าม เพราะว่านี่ไง ถ้าเรา follow sell เราก็จะกลายเป็นคนที่อยู่ปลายไส้ ถ้าเรา follow buy เราก็จะเป็นคนที่อยู่ปลายไส้นะครับ เราอาจจะชนะ 10 ไม้สุดท้ายเราอาจจะมาแพ้ที่ไม้เดียวเลยที่เราโดนลากก็เป็นไปได้นะครับ เราจึงไม่ follow buy ไม่ follow sell ไง เนี่ยแค่นี้คุณก็เห็นแล้วนะครับ แล้วพอคุณรู้อีกว่าการล่อ buy มันล่อยังไง ล่อ sell มันล่อยังไง การล่อ buy คือทำยังไงก็ได้ให้คน buy ทำยังไงก็ได้ให้คน buy สร้างแนวรับขึ้นมาใหม่ หรือมีแนวรับที่หน้า buy กดดันเอาไว้นานๆ กว่ามันจะทิ้งตัวลงมาให้ buy ได้นะฮะให้คนคิดว่ามันน่าจะ buy ได้นะครับ ก็ไป buy รอ buy ที่แนวรับ หรือบินยับยับเลย ให้คนคิดว่ามัน break แน่ๆ breakout แน่ๆ กด follow buy นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณเกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะมันทำซ้ำไม่ได้ ถ้าอะไรที่มันทำซ้ำๆไม่ได้นะครับ แปลว่ามันฟลุก แล้วถ้าเกิดคุณตกหลุมพรางความสำเร็จที่ผิดวิธี และคุณไม่สามารถก้าวออกมาจาก หลุมพรางนั้นได้เนี่ย มันจะเป็นความสำเร็จที่ ทำให้คุณล้มเหลวไปทั้งชีวิตเลย เพราะฉะนั้นความสำเร็จ ที่ผิดวิธี แล้วคุณไม่สามารถก้าวออกมาจากความสำเร็จที่มันผิดวิธีได้นั้นเนี่ย แล้วคุณคิดว่ามันถูกเนี่ย ทั้งๆที่มันผิดเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จเพื่อล้มเหลวไปตลอดชีวิตเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พวกคุณรู้สัจธรรมของตลาดแล้วว่าตลาดไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีผู้ชนะ ทุกคนต้องแพ้ในสักวันหนึ่งนะครับ ตลาดเนี่ย มันอยากได้เงินคนทุกวันแหละ นะครับ มันแจกเงินไปก็เพราะว่ามันต้องการจะให้คุณเนี่ย ได้เงินไปแบบผิดวิธี แล้วคุณก็ใช้วิธีเดิม พอคุณใช้วิธีเดิมเนี่ย ในการได้เงิน จากตลาด แล้วมันเป็นวิธีที่ผิด ตลาดก็จะหลอกคุณสำเร็จแล้วนะครับ พอตลาดหลอกคุณสำเร็จเนี่ย ว่านี่คือวิธีที่ถูกต้อง ในการทำเงินจากตลาด คุณ จะ เสียเปรียบตลาดทันทีเลย คุณจะตกหลุมพรางที่ตลาดได้วางเอาไว้ให้กับคุณอย่างสมบูรณ์แบบเลย นะครับ 1983 นะฮะ ในขณะที่กราฟลงอย่างเดียวเลย นะครับ วันนี้เราทำกำไรจากไม้ buy อย่างเดียวเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีไม้ sell มาไม้หนึ่งนะครับ ส่วนเทนมาไม้หนึ่งนะครับ อันนี้ราคาก็ลงเพียงคน follow buy นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดนะครับ ตรงนั้นนะฮะ รอนะครับ สลับไม้มานะครับ เพื่อที่จะได้ไม้ buy ที่ดีที่สุดเอาไว้นะครับ ไม้หนึ่ง นะครับ ไปชน non farm payroll ในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูจาก time frame ใหญ่แล้วเนี่ย non farm payroll น่าจะบินได้นะครับพรุ่งนี้ เพราะว่าระยะในการกดตัวลงมาเนี่ย ได้กดตัวลงมาในระยะที่ มีจุดบินให้ได้ทำแล้วนะครับ ส่วน ที่มันลงมาเนี่ย ผมบอกแล้วเราไม่ต้องไปแปลกใจ เพราะว่าราคาเนี่ยมันลงไปชน 1972.732 ไปแล้วก็คือแนวรับ week นะครับ ซึ่งเป็น แนวรับใหญ่นะครับของ time frame ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันลงมาเคลียร์คน follow buy เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาลงมาเคลียร์คน follow buy เราก็ต้อง buy สิครับ นึกออกไหม ราคาลงมาเคลียร์คน follow buy เราก็ต้อง buy สิครับ ไม่งั้น ถ้าเรา sell เราก็กลายเป็นคน follow sell สิ เข้าใจปะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคิดไปคิดกลับคิดไปคิดกลับ คิดให้ดีนะฮะ ตอนนี้ สามทุ่ม 12 นาทีครับ